สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่1คันมานำเสนอเพื่อนๆทุกท่านนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยนะเรียกรถป้ายแดงก็ได้เพราะว่าวิ่งมาเพียง 7,500 กิโลเท่านั้นรถปี 2023 เพื่อนๆสภาพใหม่กริบกริบนะครับใหม่มากๆเรียกรถป้ายแดงก็ไม่เขินปากบอกเลยว่าคันนี้สวยจัดจริงๆกับ BMW X7 xDrive40d M Sport คันนี้เป็น G07 LCI เพื่อนๆสวยมากๆและคันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่ารถบ้านเจ้าของเดียวลำดับที่ 1 นั้นเพื่อนนะคือเขาซื้อสดป้ายแดงมาเพื่อนๆแล้วติดฟิล์ม protection ทั้งคันต้องเรียกว่าทั้งคันทุกอนูของตัวรถภายในติดมาหมดนะครับผมในส่วนของฟิล์มใสกันริ้วรอยใครได้ไปบอกเลยว่าโชคดีมากๆสำหรับคันนี้นะครับและราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปตั้ง1,900,000เพื่อนเพราะว่าค่าตัวอยู่ที่ 4,690,000 บาทนะครับผมจากราคาป้ายแดงที่ 6,599,000 บาทนะประหยัดไปเยอะมากๆนะผมท่านใดที่สนใจไม่ควรพลาดคลิปนี้เราไปดูกันได้เลยครับ เรามาดูนะครับผมกับ BMW X7 คันนี้นะบอกเลยว่าเหมือนรถใหม่จริงๆเหมือนรถป้ายแดงจริงๆนะผมเลขไมล์น้อยด้วยนะ 7,500 โลรถ1ปีนั่นเพื่อนแล้วประวัตินะครับเช็คศูนย์ตลอดนะครับผมคือเช็คศูนย์ตามระยะเวลาไม่ถึงเลขไมล์นะคือเลขไมล์มันอาจจะไม่ถึงแต่ระยะเวลามันถึงเขาต้องเข้าศูนย์นะครับเพื่อนๆแล้ว BSI นี่คันนี้เหลือเยอะมากนะครับใครสนใจบอกเลยว่าโชคดีประหยัดกว่าป้ายแดงไป1.9 ล้านเพื่อนโอ้โหประหยัดมากแล้วได้รถเหมือนรถใหม่อะนะอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับผมคันนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับเขาติดฟิล์ม protection มาทั้งคันนะครับผมเป็นฟิล์มใสป้องกันริ้วรอยเพื่อนๆทุกอนูของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าไฟหน้านะครับกันชนหน้านะผมไฟตัดมงตัดหมอกอะไรติดมาหมดเพื่อนๆติดมาทุกอย่างนะครับผมนี่จะให้ดูนะคือแบบคือใครได้ไปโชคดีเพราะริ้วรอยไม่มีเลยสีเดิมบางทั้งคันสีจากโรงงานไม่เคยมีประวัติการทำสีเพื่อนๆใหม่มากนะครับใหม่จริงๆไม่รู้จะใหม่ยังไงดู สีแบบไม่มีริ้วรอยเลยรอยขนแมวก็ไม่มีเพื่อนๆนะเพราะว่าเขาติดฟิล์มมานะครับผมนี่ คือแบบสวยอ่ะเนี่ยให้ดูนะครับให้ดู กระจกมองข้างนะครับผมนี่จะเห็นว่าตรงขอบด้านล่างเนี่ยนะเห็นว่ามันจะมี ฟิล์มนะครับผมอันนี้คือเป็นรอยฟิล์มนะครับไม่ใช่รอยขูดอะไรนะเนี่ยเขาติดฟิล์มมาทั้งคันแบบนี้เพื่อนโอ้โหแบบเขาดูแลรักษารถดีมากนะบอกเลยนะใครได้ไปโชคดีมากๆนะครับแล้วมันมาแบบ คันเริ่มเลยอ่ะเนี่ยคันใหญ่ๆแบบนี้เพื่อนโอ้โหดูดิเป็นรถ7ที่นั่งนะคันนี้เนี่ยเป็นรถ7ที่นั่งนะครับผมแล้วเบาะแถว3อ่ะบอกเลยว่า นั่งสบายมากเป็นรถที่นั่งสบายมากเหมือนนั่งพรมพิเศษนะครับนี่ให้ดูรอบคันก่อนเดี๋ยวค่อยไปเจาะสเปคกันอีกทีนึงสีสันคือสวยมากจริงไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมไม่ว่าจะตรงไหนของตัวรถนะครับไม่ว่าจะชายขอบด้านล่างนะครับผมไม่ว่าจะตรงประตูขอบประตูไม่มีสีกระเทาะสีสวยมากคันนี้อย่างที่บอกไปเหมือนรถใหม่ครับเหมือนรถใหม่จริงๆริ้วรอยไม่มีนี่นะให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับ โอ้โหแบบ ไม่รู้จะอวยยังไงอะเพื่อนนะ มันเหมือนรถใหม่อะใครได้ไปโชคดีนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูฟังก์ชันหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะครับผมเป็น Adaptive นะครับผม LED นะ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมเลี้ยวตามองศาการเลี้ยวของพวงมาลัยแล้วก็เปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะครับผมที่กระจังด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเห็นว่ากระจังมันปิดอยู่นะครับผมเพราะว่าเขาเป็นกระจังแบบเปิดปิดได้นะครับผมเวลาเครื่องยนต์ต้องการความร้อนนะครับเขาก็จะปิดกระจัง ถ้าเครื่องยนต์ต้องการอากาศเพิ่มเขาก็จะเปิดให้นะครับผมเป็นแบบ Adaptive นะส่วนตรงนี้คือกล้องนะครับแล้วกล้องโคตรชัดกล้องรอบคันเพื่อนๆกล้องชัดมากนะครับผมลงมาด้านล่าง ตรงนี้คือเซ็นเซอร์นะครับเพราะว่าเขามาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัวจับเลน Active Assist นะครับผมก็คือเป็นตัวจับเลนควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน ผมขับมานะครับผมบอกเลยนะ ผมแทบไม่ต้องเหยียบเบรกแทบไม่ต้องบังคับพวงมาลัยเลย เพราะว่าเขาเลี้ยวตามเลนนะครับผมนี่แล้วตัวนี้นะผมจะเป็นช่องดูดอากาศนะผมเพราะว่าเป็นตัว M Sport เนาะก็จะเป็นดีไซน์ M Aerodynamic แบบนี้ โคตรสวย โคตรสวยเลยนะครับผมและโลโก้นี่โลโก้นะครับเป็นโลโก้เฉพาะปีนะครับผมเพราะเป็นเฉลิมฉลองก็เป็นโลโก้แบบนี้นะครับ นี่โคตรสวยเลยเนี่ยให้ดูไฟหน้า ดูไฟหน้าแบบนี้ โอ้โห มันหล่อมากจริงนะ นี่แค่ด้านหน้านะผมอ่ะเรามาดูที่ล้อนะครับ ล้อของเขาเนี่ยล้อเป็นลาย V Spoke นะครับ ตัวนี้นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเขาไปพ่นดำมานะครับผมโลโก้ที่ล้อก็จะเป็นลายฉลองครบรอบกี่ปีของ BM นี่แหละนะครับนี่ในส่วนของช่วงล่างคันนี้นะครับผมเป็นช่วงล่างถุงลมปรับระดับได้เพื่อนๆนี่ให้ดูนะครับ ช่วงล่างโคตรใหม่เลยไม่มีคราบฝุ่นคราบขี้โคลนเลยนะครับแล้วช่วงล่างนุ่มมากเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อ xDrive นะผมเฟืองท้ายเป็นเฟือง M Sport นะครับนี่เป็นเฟืองท้าย M เพื่อนๆแบบนี้นะผมจานเบรกนะครับเป็นสีดำนะครับ สวยป่ะโอ้มันสวยสวยมากนะครับ แล้วมันใหม่มากเพื่อนๆนะแล้วช่วงล่างเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้นะเขาจะมีฟังก์ชันให้เราปรับนะครับผมตรงคอนโซลกลางนะฮะข้างๆเกียร์นะ เราสามารถปรับตัวรถให้มันต่ำลงเพื่อความ firm ของช่วงล่าง หรือว่าจะปรับให้สูงขึ้นเอาไว้ลุยออฟโรดก็ได้นะแบบดีมากๆนะครับผมนี่ดูล้อหลังโคตรสวยนะครับผมใครได้ไปบอกเลยว่าโชคดีอะคันนี้ได้ไปบอกเลยว่าโชคดีมากนะครับผมนะด้านท้าย ไฟท้ายเป็น LED นั่นเพื่อนนะ ไฟท้าย LED รมดำแบบนี้นะครับเวลาเปิดกลางคืนนี่คือแบบสว่างสดใสมากๆนะครับผมนี่แล้วก็สัญลักษณ์ xDrive40d นะผมเป็นเครื่องดีเซลนะ นี่โลโก้ X7 นะครับโลโก้ X7 แบบนี้มีกล้องด้านข้างด้านหลังนะครับผมกล้องโคตรชัด ปลายท่อคู่นะครับผมตกแต่งกันชนเป็นแบบ M Aerodynamic แบบนี้โอ้โหสวยจัดนะครับแล้วด้านท้ายเนี่ยนะฝาท้ายไฟฟ้ามี kick sensor นะครับเราสามารถเตะเปิดได้ แล้วก็เป็นแบบเปิด 2 ชั้นนะครับผม เปิดท่อนบนท่อนล่างก็เปิดไฟฟ้านะครับตัวท่อนล่างเนี่ยเขาจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ เราสามารถกดนะครับแล้วก็จะเปิดลงมาแบบนี้เพื่อนเอ๊ะเจ๋งอ่ะแล้วยังไม่พอนะครับคุณจะเห็นว่าเขามีปุ่มด้านข้างตรงนี้คือทำให้ตัวรถเนี่ยมันต่ำลงเพื่อที่ว่าเวลาเรายกของขึ้นนะครับมันจะยกของได้ง่ายเพราะว่าด้านท้ายเนี่ยนะมันจะต่ำลงมาเพื่อนคือช่วงล่างเขาเป็นถุงลมใช่ไหมมันจะปรับต่ำลงมาได้เพื่อที่ว่าเรายกของจะได้ไม่ต้องยกสูงนั่นมันง่ายขนาดนั้นเลยโอ้โคตรเจ๋งนะนี่แล้วเบาะด้านท้ายเป็นเบาะไฟฟ้านะ ตัวนี้เนี่ย เบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเก็บไฟฟ้านะครับผมนี่เขาจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ครับจะเห็นว่าเขามีสวิตช์ให้นะแบบนี้นะครับผมคือถ้าเราต้องการวางสัมภาระเนี่ยเขาจะมีปุ่มวางสัมภาระถ้าเราต้องการนั่งมีปุ่มนั่งถ้าแค่ต้องการพับเบาะเขาก็จะมีปุ่มพับเบาะให้แบบนี้เพื่อนแล้วก็มีฟังก์ชันแบบนี้ให้แบบโอ้โหแบบมันหรูหรามากๆนะครับผมส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นนี่ครับเป็นที่เก็บ อุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะผมแล้วก็ปลั๊กไฟ 12 โวลต์นะครับแล้วก็มีที่ม่านบังสัมภาระถ้าไม่ต้องการใช้งานเอาออกได้นะครับถ้าต้องการนั่งเต็มทุกที่นั่งต้องเอาชิ้นนี้ออกนะครับผมนะแล้วก็กางเบาะขึ้นมาแล้วด้านท้ายเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขามีด้านบนตรงนี้ครับ แอร์นะครับผมเราสามารถปรับแอร์ได้แยกจากด้านหน้าเว้ยแถวที่3นะปรับแรงลมปรับอุณหภูมิได้โอ้โคตรเจ๋งแล้วมีนี่ครับซันรูฟเป็นม่านไม่ใช่เป็นม่านนี่เป็นม่านบังแดดนะผมแล้วข้างบนเป็นกระจกนะไอตัวกระจกก็เปิดไม่ได้นะครับผมแต่ว่ามันก็สามารถเปิดม่านดูท้องฟ้าได้เพื่อนนี่คือเบาะแถว3อันนี้คือเบาะแถว3นะที่พูดอยู่เนี่ยนะครับแล้วดูวัสดุที่ใช้นะครับผมเป็นหนังกลับ Alcantara เพื่อน หนังกลับ Alcantara โอ้โหแบบเขาบุมาดีมากแล้วกันเสียงดีมาก คือแม่งเจ๋งอ่ะ นะผมสมราคาเขาเลยสมราคาเขาคันนี้เท่าไหร่นะป้ายแดง 6,599,000 บาทใช่ไหมโอ้แต่ตอนนี้มัน 4,609,000 อ่ะมันน่าสนใจมากถ้ามีงบถึงนะน่าจัดมากนะทีนี้เรามาดูภายในนะครับ เรามาดูด้านในนะครับผมขอเปิดกุญแจปึ๊บ นี่ ด้านใน บอกเลยนะ เรียกว่า สุดพรีเมียม luxury นะครับผมหรูจัดนะครับเบาะนี่ดูการตัดเย็บนะครับใหม่มาก ใหม่จัดดูไม่มีรอยถลอกของปีกเบาะเลย เหมือนรถป้ายแดงอ่ะอย่างที่บอกนะผมเปิดมานี่กลิ่นใหม่แบบหึ่มมาเลยนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคือปรับได้หลายทิศทางมากเพื่อนๆนี่ปรับหัวหมอนได้ปรับที่รองขาได้นะครับปรับบีบรัดได้ปรับดันหลังได้หมดโอ้โหมันปรับได้ละเอียดมากแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่แผงประตูเนี่ย เราสามารถไปปรับเบาะแถวด้านซ้ายได้แล้วก็สามารถทำไอ้นี่ครับเปิดแรงลมที่เบาะนะผมระบายความร้อนนะครับผมนี่เราปรับได้หมดปรับเบาะหลังก็ได้คือมันละเอียดมากแค่คนขับเนี่ยไม่ต้องเอื้อมไปไหนเลยแค่กดแค่สวิตช์ด้านข้างประตูแค่นี้เองเพื่อนสามารถปรับได้ทั้งคันนะแล้วก็กระจกไฟฟ้าเนี่ยเป็นอัตโนมัติพร้อมม่านบังแดดนะครับตัวม่านบังแดดตรงนี้คือด้าน ด้านบนนะนี่คือด้านบนนะครับ ด้านบนคือซันรูฟนะครับผมเราสามารถเปิดปิดม่านบังแดดได้จากแผงประตูตรงนี้ไม่ต้องเอื้อมไปที่เพดาน โอ้โห แบบสุดจัดนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงนะครับผมเป็น Bowers and Wilkins นะฮะ เครื่องเสียงระดับพรีเมียม High End เลย เสียงดีมากนะครับผมและไม่พอเพียงเท่านั้นนะเขาจะมีไฟ ambient ด้านในด้วยนะครับเป็นไฟ ambient แบบเฮ้ยกลางคืนสวยมากนะครับผมเนี่ยดูจะมีไฟ ambient เรืองๆอยู่ข้างในนะครับ เวลาเราสตาร์ทรถนะ ไฟจะสวยแล้วสามารถเปลี่ยนเฉดสีได้แบบโอ้โหสวยจัดนะครับ สวยจัดนะไฟหน้าอัตโนมัติแน่นอนนะครับผมเป็นแบบ Adaptive นะครับ ปรับสูงต่ำเองได้เลี้ยวตามองศาพวงมาลัยเองนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่เป็นอย่างดีเลยนะพวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับผมพร้อมหนังหุ้มพวงมาลัยแบบนุ่มกระชับมือมากๆ มีในส่วนของ Paddle Shift นะครับผมเพราะว่ามาพร้อมกับเกียร์ Sport Steptronic 8 Speed เพื่อนๆมี Adaptive Cruise Control แล้วยังสามารถปรับโหมด Adaptive ได้ด้วยนะครับผมคือถ้าต้องการให้ควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนด้วยเราก็เปิดนะครับผมปรับตรงปุ่มโหมดตรงเนี้ย เปลี่ยนได้ถ้าใครไม่ต้องการให้มันควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน เราก็กดที่ตัวโหมดตรงนี้นะครับผมที่ฟังก์ชันโหมดเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแค่ระบบ Cruise Control ธรรมดา หรือว่าจะเป็นแค่ Adaptive Cruise แต่ไม่ควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะฮะเราสามารถเปลี่ยนได้ผมละเอียดมากเลยนะนี่แล้วก็ปรับรับสายนะครับ ตรงนี้นะผมก็เป็นฟังก์ชันทั่วไป โอ้โหโคตรเจ๋งอะโคตรเจ๋ง แล้วก็มี Heads Up Display นะผมต้องบอกเลยว่า Heads Up Display เนี่ยบอกข้อมูลได้ละเอียดเลยนะครับบอกข้อมูลได้ละเอียดนะผมบอกทั้งแผนที่นำทางนะผมระดับความเร็วตัวรถนะผมระยะห่างจากคันด้านหน้าละเอียดมากนะผมในส่วนของ Heads Up Display ตรงนี้ แล้วหน้าวัดเรือนไมล์เนี่ยนะผมตัวจอของเขาเป็น curve นะเป็นจอโค้งเนี่ยให้ดูจอโคตรยาวนะครับจอโคตรยาว คือมันเป็นแบบดิจิตอลหมดเลยอ่ะสวยมากทันสมัยมากเพื่อนๆ และคันนี้นะผมเลขไมล์เนี่ยนะ7,500 โลเองนะ 7,500 กิโลเพื่อนใหม่มากใหม่จริงๆนะครับผมนี่แล้วเครื่องเสียงนะครับเขารองรับในส่วนของ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายเพื่อนๆคือแบบ มันใช้งานง่ายแล้วก็ Android Auto ก็รองรับเชื่อมต่อได้หมดนะครับเชื่อมต่อได้ทั้ง Android ทั้ง iOS โอ้โหเจ๋งอะ เจ๋งมากแล้วก็มีแผนที่นำทางในตัวแล้วเป็นเมนูภาษาไทยใช้งานง่ายเปิดฟังก์ชันอื่นๆก็ได้แล้วตัวนี้นะผมเขามีในส่วนของตัวแอปนะครับ BMW โดยเฉพาะด้วยนะคือหน้าเมนูเนี่ยมันละเอียดมากเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดู นี่นะครับคือเวลาเรากดเข้าไปที่ตัวเมนูเนี่ยเห็นป่ะมันละเอียดมากมันมีหลายฟังก์ชันมากเนี่ยดูพยากรณ์อากาศแผนที่นำทางโทรศัพท์มือถือคู่มือการใช้มันเยอะจัด มันเยอะจัดเพื่อนๆโอ้โหฟังก์ชันเยอะมากๆนะครับผมลงมานะผมก็จะเป็นในส่วนของช่องแอร์ตรงนี้คือช่องแอร์นั้นเพื่อนนะที่เห็นก้านเด่ๆออกมาเวลาเราปรับทิศทางเนี่ยเราสามารถปรับโยกขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเมนูฟังก์ชันเครื่องเสียงนะครับผมแล้วก็ไล่ฝ้าด้านหน้าด้านหลังตรงนี้นะครับลงมาตรงนี้นะผมก็จะเป็นช่องใส่แก้วน้ำตรงนี้ผมขอตินิดนึง นะครับผมขอติดนิดนึงคือน่าจะเป็นแบบว่าให้เรากดปุ่มแล้วมันสไลด์เองนะแต่ว่า X7 เนี่ยเขาไม่ได้ทำแบบนั้นมาเขาให้เราดันเอามือดันเอามันก็แปลกดีนะครับด้านในก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะผมแล้วก็ในส่วนของระบบปรับอุณหภูมินะผมเครื่องดื่มนะก็จะมีปุ่มให้อยู่ตรงนี้ปรับอุณหภูมิเครื่องดื่มได้เพื่อนมันจะมีแอร์ไหลออกมานะครับผมเป็นลมแอร์เนาะแล้วก็ตรงนี้มันคือแผงควบคุมนะครับ ในส่วนของแผงควบคุมเนี่ยการออกแบบของเขานะผมก็จะเป็นคริสตัลนะฮะทำโดย Swarovski นะครับผมสวยมากนี่คือหัวเกียร์นะ เนี่ยเป็นคริสตัลเจลาไนมาแบบนี้โหแม่งหรูหรามากนะครับนี่เป็นเกียร์แบบนี้ปุ่มสตาร์ทแบบนี้นะครับผมนี่จะเห็นว่าเป็นคริสตัลหมดนะครับตัว controller ก็เป็นคริสตัลเหมือนกันสวยมากเลยนะนี่แล้วฟังก์ชันเขามาเยอะมากนะครับโหมดการขับขี่เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับปรับระดับสูงต่ำช่วงล่างนะครับ นี่นะเมนูต่างๆนะครับผม แล้วเขามีระบบช่วยถอยจอดนะครับผมมีทั้งช่วยขับช่วยจอดมาหมดนะครับผมคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยอะนะนั่งแค่จับพวงมาลัยเบาๆเฉยๆอะโคตรง่ายแล้วด้านบนนี่ด้านบน เป็นหลังคา panoramic glass roof แล้วเป็นหลังคา panoramic glass roof ที่มีดาวให้ดูด้วยเหมือนซีรีส์7เหมือนซีรีส์7เพื่อนๆนะใครที่มีซีรีส์7นะผมหลังคาเนี่ยเวลาเราเปิดกลางคืนใช่ป่ะเราเปิดในส่วนของ ambient light ใช่ป่ะ มันจะมีเม็ดๆข้างบนนะครับผมเดี๋ยวผมขอสตาร์ทรถดีกว่า ปึ๊บ นี่นะฮะขอเหยียบเบรกสตาร์ทรถนะครับ ร้อนด้วยวันนี้ นะ วันนี้ร้อนด้วยอาจจะเปิดให้ดู นี่นะครับ นี่เป็นแบบนี้ เปิดไปถึงตอนหลังเลยเพื่อนดู นะด้านบนเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเม็ดๆนะครับมันมีเม็ดๆอยู่ไอ้เม็ดๆเนี่ยมันจะเป็นตัวระยิบระยับเวลาเรากลางคืนนะเวลาเราเปิดไฟ ambient นะครับมันจะมีตามขอบๆนะครับแล้วไฟ ambient เนี่ยมันก็จะกระจายแสงให้กับไอ้เม็ดที่อยู่ด้านบนหลังคาตรงเนี้ยนะมันจะทำให้เหมือนดาวเพื่อนๆด้านหน้าก็มีนะ เห็นนะ ด้านหน้าก็มีนะครับผมแล้วไฟมันจะอยู่ตามขอบตรงเนี้ยเห็นว่าเห็นเรืองๆว่า อันนี้มันตอนกลางวันมันเลยไม่ชัดไงถ้ากลางคืนอ่ะโหสวยมากกลางคืนสวยมากมันเหมือนมีดาวประกายอยู่บนหลังคาตลอดเวลาเพื่อนๆแบบมันเจ๋งอ่ะมันเจ๋งแล้วมันไม่ใช่แค่เปิดท่อนนี้นะมันจะมีแค่2ท่อนโดยปกติใช่ป่ะในตัว X7 เนี่ยมันจะมีสวิตช์ตรงนี้เห็นปะ เวลาเรากดเนี่ยด้านหลังสุดนะครับมันจะเปิดม่าน นี่นะครับมันจะเปิดม่านตรงนั้นนะเห็นไหม นะเวลาเปิดแล้วเนี่ยเบาะแถว3ก็สามารถดูดาวได้เพื่อนๆโคตรเจ๋งนะผมแล้วเมื่อกี้ผมบอกปุ่มผิดนะไม่ใช่ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มนี้นี่คือปุ่มด้านหลังอันนี้คือปุ่มด้านท่อนหน้านะครับผมท่อนที่เราเปิดเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับนี่มันจะมี2ปุ่มนะอันนี้คือด้านหลังนะแถว3อันนี้คือด้านหน้าแถว1และแถว2เพื่อนๆโอ้โหเจ๋งมากนี่แล้วดูกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถ กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถเนี่ยเป็นหน้าจอสัมผัสหน้าจอสัมผัสแบบมีทั้งหน้าทั้งหลังเพื่อนๆเขาติดมาจากโรงงานนะอันนี้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วชัดมากระดับ 4K โอ้โหเจ๋งอ่ะแล้วยังไม่หมดนะครับผมคอนโซลหน้ายังไม่หมดนะจะเห็นว่ามันมีไฟ ambient นะครับตามขอบนะครับผมตามลำโพงเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับผม Bowers and Wilkins นะ นี่จะมีไฟด้านใน และตรงคอนโซลด้านหน้านะครับ นี่มีคำว่า X7 โหสุดจัด สุดจัด แล้วสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างคือว่าวัสดุที่ทำมาเนี่ย ทั้งแผงเสาประตูนะผมหลังคาเนี่ยนะเป็นหนังกลับ Alcantara ทั้งหมดนะครับ เป็นหนังกลับ Alcantara ทั้งหมดเพื่อนๆ นี่ให้ดูตรงนี้ แล้วมีลำโพงด้านบนตรงนี้นะผมเพราะว่าเขาทำเป็นระบบ stereo surround เนาะมันจะมีลำโพงอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โหเจ๋งว่ะ โคตรหรูอ่ะ โคตรหรูหรา นะฮะ นี่เราดูเบาะใหม่มาก ใหม่มาก ไม่รู้จะใหม่ยังไงเพื่อนๆ ดูดิ โอ้โห ใหม่จริงนะครับผม ใครได้ไปบอกเลยว่าโชคดีมากนะฮะ โชคดีมากจริงๆนะครับผม อ่ะ ทีนี้ เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ในส่วนของด้านหลังนี่ ดูเบาะแถวที่2นี่คือเบาะแถวที่2เพื่อนๆ จะเห็นว่าเราสามารถปรับ เป็นไฟฟ้าได้แบบนี้ นี่ เราสามารถปรับไฟฟ้าได้แบบนี้ ปรับ ตัวรองขาก็ได้นะ เห็นไหมจะมีปรับตัวรองขาตรงนี้เนี่ยนั่นแหละเราสามารถกดได้นะครับ คือมันสะดวกสบายมากจริงๆนะครับผมนี่แล้วก็มีช่องแอร์ด้านหลัง ช่องแอร์ด้านหลังเนี่ยเราปรับแยกจากด้านหน้านะ เราปรับแยกจากด้านหน้านะผมเมื่อกี้ด้านหน้าเราปรับอุณหภูมิซ้ายขวาด้านหลังก็ปรับอุณหภูมิซ้ายขวาได้ นี่แล้วมีหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะครับผมแล้วช่องชาร์จเป็น USB Type C พร้อมปลั๊ก outlet 1อัน แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำแบบนี้ นี่มันระดับเซเว่นนะครับผมไม่ใช่เซเว่นแบบนั้น มันคือระดับท็อปนะครับผมเป็นเรือธงของ SUV เลย เป็นเรือธงของ SUV ของ BM นะครับนี่ให้ดูเครื่องเสียง นี่นะฮะมีทุกตำแหน่งแล้วมีม่านไฟฟ้าด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปดู หัวหมอนกำมะหยี่นี่ครับ หัวหมอนกำมะหยี่ตรงนี้โอ้โหนั่งเวลาเราพิงไปนะ หัวเราแบบนุ่มมากนะครับผมแล้วมาดูสวิตช์กระจกตรงนี้ นี่นะครับสวิตช์กระจกเนี่ยจะมีกระจกนะครับผมที่เป็นกระจกม่านบังแดดนะครับม่านบังแดดตรงนี้คือม่านประตูนะครับด้านซ้ายด้านขวาเราสามารถกดได้อ่ะผมจะกดด้านนี้ให้ดูนะครับดูนะม่านบังแดดก็จะเลื่อนขึ้นมาเป็นไฟฟ้าแบบนี้ เราสามารถปิดได้จากตัวแผงควบคุมเลย สะดวกมากนะครับ ถัดลงมานะครับผมถัดลงมาจากม่านประตูก็คือม่านหลังคาม่านหลังคาจะมีอยู่2ปุ่มนะครับปุ่มที่เปิดด้านบนแถวหน้านะแถว1แถว2แล้วก็ด้านหลังแถว3นะครับผมเพราะแถว3เนี่ยเขามีม่านมันมีกระจกด้านบนตรงนี้ไงเนี่ยเห็นไหม มันมีกระจกตรงนี้นะผมเราสามารถปิดได้ถ้าเราต้องรับแสงต้องการแสงสว่างให้มันมากนะครับเราก็เปิดนะผมมันก็จะมีความโปร่งแบบนี้โอ้โห มีที่พักแขนด้วยนะ ดูที่พักแขน โอ้โหแบบ เจ๋งว่ะ เจ๋งมากนะครับผมใครได้ไปบอกเลยว่า คันนี้ ทั้งเรื่องของความสะดวกสบาย ทั้งเรื่องของความหรูหรา ทั้งเรื่องของความปลอดภัย ทั้งเรื่องของการขับขี่ โอ้โห มันมาเต็มแบบทุกอนูทุกอย่างนะครับผม เป็นที่สุดของรถ SUV นะครับในปัจจุบันนี้ที่ควรจะมีนะแล้วรถคันใหญ่นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะอ่ะทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม 6 สูบเครื่องขนาด 3.0 ลิตรนะครับผมพละกำลัง 340 แรงม้า แรงบิดแบบ 700 นิวตันเมตรโหแรงบิดมหาศาลมาก ขับเคลื่อนด้วยระบบ 4 ล้อ xDrive นะครับ เฟืองท้าย M Sport นะครับผม ระบบขับขี่ส่งกำลัง Sport Steptronic 8 Speed นะครับผม และตัวนี้นะผมเป็นข้อมูลทางเทคนิคนะฮะเขามีมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 11 แรงม้ามาช่วยนะครับ มาช่วยในเรื่องของพละกำลังด้วยเพื่อนเฮ้ย มันไม่ใช่รถไฮบริด มันเครื่องดีเซล มันเป็นรถดีเซล แต่เขามีมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดย่อมๆ 11 แรงม้า มาช่วยในเรื่องของการขับขี่พละกำลังเสริมเข้าไปอีก โอ้โห มันจะเจ๋งไปไหนเนี่ย เทคโนโลยีมาเต็มแบบนี้ ทั้งระบบช่วยขับ ระบบช่วยจอดนะผม นี่คือถ้า เอาตรงนะ ถ้าถนนประเทศไทยเส้นเลนถนนมันชัดๆนะ แทบจะเรียกว่า autopilot เลยดีกว่า เราไม่ต้องไปยุ่งเลยอ่ะ มันเบรกให้เองตามคันด้านหน้าเลี้ยวเลี้ยวให้เองตามเลนถนนด้วยนะ ผมได้ทดสอบมาแล้วมันเลี้ยวเองจริงเพื่อนๆโหโคตรเจ๋ง นะ เจ๋งมาก แล้วเดิมบางทุกจุดน็อตไม่เคยขยับ น็อตไม่เคยขยับนะครับผมสวยมากจริงๆ ตัวนี้ นะ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะผมคันนี้บอกเลยว่ารถเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงในราคามือสองนะครับผมค่าตัว 4,690,000 บาท จากป้ายแดง 6,599,000 ประหยัดกว่าป้ายแดงไป 1,990,000 นะครับ แล้วที่สำคัญเลขไมล์ของเขานะครับ เพียงแค่ 7,500 กิโล อุปกรณ์ครบ คู่มือการใช้มีกุญแจ 2 ดอกนะครับ มี Key Card ให้ 1 อันนะครับ ประกัน BSI ยังมีอยู่อีกเยอะเลยนะครับผม เพราะว่าตัวรถคันนี้นะผมเจ้าของเก่าเขาซื้อประกัน BSI 5 ปีนะครับ เท่ากับว่าคันนี้ปี 2023 ยังเหลืออีก 4 ปีเต็มๆ เพื่อนๆ สนใจรีบโทรเข้ามานะครับผมเบอร์ด้านล่างเลย 0901011019 รับประกันคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังกันมานะครับผมใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวเพียงนี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ